อันนี้เป็นตัว smoked salmon นะครับ อันนี้เป็นแซลมอนเวลลิงตันนะฮะ มีกุ้งนะครับ มีปูด้วยนะครับ นี่มีชีสให้เลือกหลายตัวเลย อันนี้ก็จะมีของหวานเพิ่มเติมอีกนะครับ มันบดนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านอาหาร Red Oven นะฮะที่โรงแรม Sol Bangkok นะครับ ที่นี่เนี่ยราคานะฮะจะถ้าวันศุกร์เสาร์นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บวกๆนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บวกๆนะครับส่วนถ้าเป็นมื้อกลางวันวันธรรมดาเนี่ยจะไม่มีนะฮะจะมีแค่ Sunday brunch อย่างเดียวนะครับ ราคาที่ สองพันเก้าสิบ บาทนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ารายอาหารมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันครับ อันนี้เป็นขนมปังหน้าแซลมอนนะครับ อันนี้คือจะกรอบมาก จะอารมณ์เหมือนเป็นพิซซ่า แล้วก็มีแซลมอนโปะอยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะ อันนี้เป็นแซลมอนเวลลิงตันนะฮะ น่ากินมาก เมนูแรกลองกันก่อนเลยนะฮะ อันนี้คืออะไรครับพี่
อ่าเป็นปลาแซลมอนครับผมครับ
อ๋อ อันนี้ขนมจีน อันนี้ขนมจีนอะไรครับพี่
อ่าน้ำยาปูครับผมครับ
น้ำยาปู โอเค งั้นขอเซตหนึ่งครับ
อ่าตักได้เลยครับผมครับ
อ๋อ โอเค ก็คือผมว่าตักอันนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับ
โอเค แล้วก็ราดอันนี้เลย โอ้ นี่นะฮะ น้ำยาปู นี่ เนื้อปู โอ้โห เนื้อปูเยอะมาก
มีเนื้อมีหมูมีไก่มีปลาครับผมครับ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็คือสั่งพี่ได้เลยใช่ไหมฮะ
สั่งได้เลยก็จะทำให้ได้เลย
โอเค ขอบคุณมากครับ ฝั่งนี้จะเป็นชีสนะครับ แล้วก็เป็นขนมปังนะครับ นี่มีชีสให้เลือกหลายตัวเลย ถ้าใครสายชีสสามารถทานกับไวน์ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น smoked duck ตัวนี้จะเป็น beef อันนี้ก็จะเป็นตัว แฮมนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นสลัดนะครับ โดยที่เราเนี่ยสามารถทำสลัดด้วยตัวเองได้นะครับ นี่ฮะ จะมีที่คลุกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวน้ำสลัด เนี่ยนะฮะ สามารถทำเองได้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นตัว smoked salmon นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของซีฟู้ดนะครับ อาหารทะเลนะ มีหอย มีกุ้งนะครับ แล้วก็มีปูด้วยนะครับ นี่ แล้วก็มี oyster ด้วยนะฮะ มีตัวใหญ่มากเลยครับ ฝั่งนี้เป็นพาสต้าสลัดนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น potato salad ส่วนสลัดตัวนี้เราสามารถที่จะ create ของเราเองได้นะครับ นี่ เรามาเลือกผักเองที่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกท็อปปิ้ง อยากได้ตัวไหนก็สามารถทำเองได้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวอาหารที่เป็น western นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักนะครับ แล้วก็อาหารไทยจะอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาดูทีละซุ้มกันเลยนะ นี่บูธแรกนะครับจะเป็น fish and chips นะครับ นี่จะเป็นแบบอย่างเงี้ยน่ารัก มาเป็นคำๆเลยนะฮะ ถัดไปมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่อันนี้เป็นไส้กรอก นี่นะฮะ โอ้อันนี้เป็นปลานะครับ น่าทานมาก อืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาเหมือนกัน เป็นแซลมอนนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวสลัดนะฮะ สวยงาม อันนี้จะเป็นซุปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นซุปอะไรนะฮะ นี่นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของพวกผักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่เป็นแครอทนะฮะ นี่เป็นมันมันบดนะครับ แต่ผักที่นี่คือสดมากเลยอะสีสวยงามนี่เป็นเห็ด นี่นะฮะ ใครสายผักนี่สามารถทานตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปไปดูอาหารไทยกันฮะ อันนี้กลุ่มอาหารไทยนะครับ เราไม่เปิดแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราเห็นอยู่ในอันนี้แล้วนะครับ นี่มีข้าวผัดข้าวสวย อันนี้มีแกงนะฮะ มีแกงเขียวหวานนะครับ อันนี้เป็นปลาแล้วก็อันนี้เป็นผัดผัก ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวทอดนะครับ แล้วก็มีทอดมัน แล้วก็มีลาบ อันนี้บูธของหวานนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ ด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรทานบ้างนะฮะ
Everybody shake it, baby.
ฝั่งนี้เป็นไอติม homemade นะฮะ นี่ มีหลากหลายรสชาติเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกท็อปปิ้งตรงนี้ได้ด้วย นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับมาแล้วนะฮะ ฮะ ด้านหลังนะครับ จะเป็นพวกปิ้งย่างนะครับ เราสามารถที่จะไปสั่งตรงนั้น แล้วก็ไปที่โต๊ะเราได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ จุดที่เราจะมาสั่งให้เขาย่างหรือว่าทำการกริลให้เรานะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นเกี๊ยวซ่านะฮะ นะครับ นี่เป็นเนื้อ นี่ เนื้อหมู โอ้ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะฮะ นี่ ครับ อันนี้เป็นปลากระหอยนะครับโอ้เนื้อมีความมีเดียมแรมาก อืมโอ้กินอย่างนี้แล้วอยากกินไวน์เลยว่ะ ถ้าเกิดสั่งมานี้ต้องบอกว่าเอาแก้วคนอื่นบัง อันนี้เนื้อหมู อืม เนื้อหมูก็ดีนะอืม ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวลองแซลมอนกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นเวลลิงตันนะครับ แซลมอน ซอสมีความเปรี้ยวอืม ขนมปังกรอบมากครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูนะฮะ คือเนื้อปูเยอะมากเลยครับ เผ็ดนิดหน่อย อืมโหแต่รสชาติเข้มข้นมากเลย รสชาติดี นี่เป็นครั้งแรกที่กินขนมจีนน้ำยาปูที่นี่เลยอะ ปูเน้นๆ ขอบคุณครับ นี่นะฮะก็เสร็จแล้วนะครับกับการรีวิวตัวบุฟเฟ่ของ Red Oven นะฮะยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้ว กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ